เดาคำภาษาอีสานกันค่ะ
ง่ายๆวิดโค้ง
วิดโคง
เออวิดโค้ง
วิดคือวิดน้ำโคงภาษากลางอะแต่ถ้าเป็นอีสานก็จะแบบหอยโข่ง ก็วิดโค้งหาหอย หาหอยโข่งแม่นบอ
บอแมน
ใบหน่อยเลย
มึงขับรถวิดโค้งไป
ขับเร็วขับหวัดเสียวไม่รู้
ผ่านโค้งแบบขับรถผ่านโค้งยางแข่งฝน
อ๋อผ่านโค้งวิด รีบกลับบ้านก่อนที่ฝนจะตกเดินแข่งฝนไงเดินให้เร็ว
ยังไม่ถูกยังไม่ถูกหรือวิ่งแข่งฝนเดินแข่งฝนอะยาง
มึงสิเดินแข่งฝน
ใช่มึงไปยางแข่งฝนเห็นหยัง
เออไปเดินตากฝนทำไมเล่า
วันนี้ดูคิงฮอนบอ
ดูคิงฮอนคิงคือผู้ชายไม่ใช่นะภาษาไทย
คิงฮอนคิงฮอน
ดูขี้ร้อน ดูหงุดหงิด
ยังไม่ใช่คิงฮอน
ตัวร้อนตัวร้อน
เอ้ ยอุ้ยคิงฮอนแท้ตัวร้อนจังอะไรเงี้ย เมื่อบานง่ายบอ
เมื่อบ่าย ง่ายบอ
สิเมื่อบานง่ายบอ
เมื่อตอนบ่ายอะง่ายไหม ทิ้งคำถามไว้ใครรู้คำแปลนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ
รอบกองเฟรนด์